สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะพี่น้อง วันที่ 13 กรกฎาคม 2567 นะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน พี่น้องขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูด แยกแต่ละรอบนะคะทุกท่านส่วนคู่ที่ใจจับให้นะคะเป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่าน มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะถ้าท่านไม่ชอบเด่นแยกที่ใจวางไว้ให้ให้ท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันแต่ว่าท่านจะใช้ได้ทั้งวันหรือพี่น้องทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนเรามาดูวันที่ 12 ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 12 นะคะทุกท่าน จะให้เด่นรอบเช้า 2 และ 6 เด่นรอบบ่าย 9 และ 7 รอบเช้ามา 5 8 3 9 4 นะคะรอบเช้าหลุดมาเข้า 9 ของรอบบ่ายนะคะทุกคน รอบบ่ายจะให้ 9 และ 7 มา 4 2 4 7 9 มา 9 7 7 9 นะคะทุกท่านมาคู่ตัวกลับเนาะพี่น้องของคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน พี่น้องได้บ่เนาะค่ะกลับบ่เนาะพี่น้องวันนี้เลขเด่นประจำวัน 6 กับ 1 หลุดหมดนะคะทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกคน ไปต่อนะคะลุ้นต่อวันที่ 13 หุ้นนิเคอิ หุ้นฮั่งเส็ง VIP นะคะทุกคนเวลาเข้าก็เข้าจัง เวลาหลุดก็หลุดจังเหมือนกันนะคะทุกคนเข้าแบบตรงๆเลยนะคะทุกคนค่ะ เรามาดูวันที่ 13 นะพี่น้องเนาะ จากที่ใจคำนวณได้รอบเช้าใจได้เด่นอยู่ที่ 3 และ 9 นะคะ เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะทุกท่าน 3 2 3 1 3 7 3 8 3 5 3 4 9 3 9 2 9 1 9 7 9 8 94ค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่2และ1มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ23 29 22 27 24 20 12 13 19 17 14 16ค่ะทุกคนประมาณนี้พี่น้อง มาดูค่ะ คู่ตัวเด่นค่ะ39 21 32 31 93 92 91 2กับ1รอบบ่าย23 29 12 13 19นะคะทุกท่าน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกท่าน มาดูเลขเด่นประจำวันค่ะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละ4คู่ วันนี้นะคะน่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่ประมาณรอบละ2คู่รวมกับเลขเบิ้ลประจำวันด้วยนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลข7และเลข2เบิ้ลประจำวันคือ77และ22นะคะทุกท่าน7กับ2นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนมาดูค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่3และ9เด่นประจำวันอยู่ที่7และ2เป็น37 32ติดคู่ตัวเด่น32 23นะคะ9ค่ะ97 92ติดคู่ตัวเด่น92 29นะคะทุกท่าน2กับ1รอบบ่ายและ7กับ2เด่นประจำวันเป็น27 22ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน1ค่ะ17 12ติดคู่ตัวเด่น12 21ค่ะพี่น้องคะ เป็นจังใดแน่เนาะค่ะพี่น้องมีคู่ใดมักบ่ค่ะมักก็ตามได้เด้อพี่น้องบ่มักก็ผ่านได้คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกมื้อค่ะพี่น้องใครมีตัวเลขในใจอยากจะสามารถจับใหม่ได้เลยนะคะทุกคนแล้วแต่ความมักความชอบเด้อพี่น้องคนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะทุกท่าน ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP วันที่ 13 กรกฎาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมันๆสุขผู้สุขคนพี่น้องสวัสดีจ้า